ມາ.
กินข้าว กินข้าว อันนี้อะ
แบ้ตัวใดฮ้องนะน้อย เบิ่งดูน้อย มันคล้องบ่น้อย
อ้ำ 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 ข้าวนะ เขาเข้าป่วยมันเลย เข้าปากมัน อ้ำโลด เก่ง เอาไปเบิด เอาให้เบิด เอาให้เบิดเด้อ จ้ำกะจ้ำได้ใช่ไหม จ้ำจะสั่น อ่ะ กินให้เบิด เอาเข้าไป เย้ เพชร เพชร เอาน้ำให้หน่อยนะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวที่งานขึ้นไปเบิ่งโกโม
เอ๊ะไปใช่ค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ่ะ
นี่เลยรักษามุมมุมมุมอย่ามุม มุมมุม แม่
เอามาสิ นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวฟันเขา
อย่ามานำไปแม่ หาบุมเด้อ
อะไรกินน้ำเองเป็นอยู่วะนั่งลงดู
เปียกอยู่
บุ้มมันเท่านี้บ่แพงหนูหรือยังทุ่งหนึง
บอ อย่างทุ่งหนึ่งก็คือ
ฮะ
ว่าอย่างทุ่งหนึ่งอยู่
น้ำทงขวงกูมาทงหนึงมาทงที่ชอบไอ้เนาะ
เดี๋ยวเผ็ดเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวแอะ
เว้นจะคนเด้อ
อิ่มแล้ว
เงินกับอยู่นี่นี่
แล้วยังบ่อิ่มบ่ กินน้ำจ้ะ
ผมอยู่ให้หนาผม โอเคก็พอไปแบกใหม่กับไปบ่เป็น
เดี๋ยวอื่นตัวนี้
แล้วเอิ้นแต่ละไปเราสูไปแบกใหม่ สูไปแบกใหม่แล้วว่าเอิ้นแต่ไป
ที่เราเอื่นตัวนี้
เราบ่ได้ออกสื่อ
เราจะแบกใหม่ไปโดนแต่
จะได้ยินบ่ได้มัน
เล่เราให้เขาทอนมันนะคะเราเซ็นประตู
ทุกคนแปดลัก ทุกคนแปดคู่กันหน่อย ปุ๊บ
อิ่มแล้วบ่
ปุ๊บ
ไอ้ประตูได้กัน
เดี๋ยวอยู่บนกำพาย
อิ่มแล้วบ่เลย
เออเราไปก่อนใช่ไหมแล้วมาห้องคนนี้บอก
เออ
อิ่มแล้ว
บอก
อากูยังบ่อิ่มหักขาอยู่ตลอด
แม่แม่อย่าแม่แม่ ทำอ่ะแม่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 อย่าทำอ่ะอีกบ่
หักขา
เจ้าห้องมาหนึ่งในนุ่งเลย จะไปนุ่งนอนนี่มาเลยแต่ว่า ใหญ่แผลนุ่งทุ่งหน่อย
ไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ยิ้มแล้วบ่เลย